ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 9 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง คำอธิษฐานและถ้อยคำที่พูดออกมา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 17 จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องคะ ในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 10 ถึง 18 ทุกสิ่งที่อัครทูตเปาโลกล่าวถึง คือส่วนที่ใช้ป้องกันของยุทธภัณฑ์ของเรา ยุทธภัณฑ์เพียงอย่างเดียวที่ใช้ต่อสู้ คือพระแสงของพระวิญญาณ ซึ่งก็คือเลมาของพระเจ้า นั่นคือพระคำของพระเจ้าที่ถูกพูดออกมาจากปากของคุณ นั่นคือลมหายใจแห่งพระคำที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้าสำหรับชั่วโมงและฤดูกาลนั้น สิ่งนี้คล้ายกับที่อัครทูตยอห์นบรรยายถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ในวิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 16 ว่า และมีดาบสองคมที่คมกริบออกมาจากพระโอษฐ์ เราพบสิ่งที่คล้ายๆกันนี้ในวิวรณ์บทที่ 2 ข้อที่ 16 ว่า เราจะมาหาเจ้าโดยเร็ว และจะต่อสู้กับพวกเขาด้วยดาบในปากของเรา นี่ไม่ได้หมายความว่าดาบจะยื่นออกมาจากปากของพระองค์ แต่หมายถึงพระคำของพระเจ้า ตอนนี้ให้สังเกตความเชื่อมโยงระหว่างข้อที่ 17 และข้อที่ 18 ของเอเฟซัสบทที่ 6 ในส่วนที่ขีดเส้นใต้ไว้ว่า จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคน พี่น้องคะ ตอนนี้กล่าวว่า ในขณะที่คุณกำลังเป่าประกาศ พระคำกำลังโจมตีฝ่ายตรงข้าม อธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคน เขากำลังเน้นการอธิษฐานและถ้อยคำที่พูดออกมา ดังนั้นจงเป่าประกาศพระคำของพระเจ้าเสมอ และอธิษฐานว่าประชากรของพระเจ้าจะถูกทำให้เข้มแข็ง และกล้าที่จะเข้าสู่ตำแหน่งของพวกเขา ในฐานะตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงในประเทศต่างๆของโลก สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ได้รับการเตรียม และการเสริมกำลังด้วยยุทธภัณฑ์ทางชุดของพระเจ้า เข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิอำนาจของพระองค์ พระคำของพระองค์จากริมฝีปากของข้าพระองค์ มีชัยเหนือสถานการณ์ที่เลวร้าย ผลิตความชอบธรรมและความรอด สยบความมืดและความชั่วร้าย และอุบายทุกอย่างของซาตาน ในพระนามของพระเยซู ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า จงเป่าประกาศพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะในขณะที่คุณเป่าประกาศพระคำออกมานั้น พระคำก็กำลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามค่ะ เพราะพระคำของพระเจ้าในริมฝีปากของคุณนั้น มีชัยเหนือสถานการณ์ที่เลวร้าย สยบความมืดและความชั่วร้าย และกลอุบายทุกอย่างของซาตานค่ะ และผลิตความชอบธรรมและความรอดออกมาด้วยนะคะ พระเจ้าสมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์